อืม ก็ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟ.เฟ้นรถไถซิ่งนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชม เออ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  เออ อ๋อมีแต่แล้วเว้ย ทีมงานนะครับผมแคท สามหนึ่งสองนะครับผมวิชัยรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ เป็นงานลอก เป็นบ่อดินนะครับเอาบอกง่ายๆซะบ่อนี่ ลอกนะครับผม ลงได้เฉพาะหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนน่าจะเบิดสิทธิ์นะครับผม ลอกดีใจ ผมมีแต่นะครับเด็ดแต่มาใหม่นะครับผม แต่แล้วนะครับคันนี้ บ่รู้ว่าเพิ่นยังขายคือเก่าบ่นะครับคันนี้ สามสิบห้าต่อรองนะครับผม ต่อรองได้หลายเลยนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นขายบ่นะ แต่แต่กี้เพิ่นว่าเพิ่นสิขายนะครับผม ตอนนี้บ่รู้ว่าเพิ่น หรือเพิ่นสิเซาขายแล้วก็ บอกบ่ถูกนะครับเนาะ มาชมการขึ้นบ่อนะครับ เขาขึ้นแบบหักศอกเลยอะ ทางขึ้นไปแล้วหักบุขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องน้อยมันจะเสียเปรียบตอนที่เราแล่นขึ้นจั่งซี้นะครับผม แม่งเอ้ย น้ำ โอ้ น้ำ น้ำนะครับ โทษที่เว้าคำหยาบ สัว อื้อฮือ สู เหยียบ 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 โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้ บ่เบิดนะครับผม โอ้ ควันท่วมเลย อือ เบิ่งทางขึ้นล้อเด้ บ่อดินก็ไกลออกจากหมู่บ้านเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้แล่นเข้าไปเทนี่ เกือบสามโลเด้ไปกลับนี่ครับ ไปกลับเกือบสามอะ คือมันเฮ็ดนาบ่ได้เดะ พอกะเทินอยู่ แต่ถ้าเฮ็ดนาต้อง มันเป็นนาโนนนะ เว้าง่ายง่ายนะครับ มันบ่มีจุดน้ำไหลลง ถือว่าโนนอยู่เดะครับนา ถ้าลอกลงส่ำนี้ ต้องลอกลงอีกนะครับผม ลอกมันส่ำงานพู้นทางล่างพู้นน่ะ ข้างล่างก็บ่ได้ บัดนี้บ่มีหม้องปล่อยออก บัดนี้ <laughs> ถ้าลอกส่ำงานทางล่างนะครับ อู้ เฮ็ดงาน งานต่ำต่ำทางผมครับ ถ้าลอกส่ำงานนั้นนี่มันบ่มีหม้องน้ำปล่อยออกครับ คือต้องสูบออกอย่างเดียวอะ ยามนั้น แต่ว่าเฮ็ดนานี่ก็โอเคครับ ผมว่าผ่านอยู่ ลอกออกดีดีนะครับ ปรับปรับ สระก็มีนะครับผม เอาไว้กักเก็บน้ำ สูบใส่ยามนั้น ยามมันแล้งนะครับ แตรคือดังแสบหูแท้ ชมนะครับ บ่หั้น บ่หั้นร้อยยี่นะครับ ขึ้นไปแล้ว ตัวนี้สองหนึ่งศูนย์นะครับ สองร้อยสิบ ปั๊มสาย เค โอ แปด ซี นะครับผม หกสูบ ขึ้นบ่อนะครับ รอชม รอชม แต่เครื่องใหญ่ก็น่าจะขึ้นสบายสบายนะครับ น่าจะแล่นสองคันนะครับผม เมกากับ อั่น อีซูซุร้อยยี่คันว่าหั้นนะครับ หือ อันนี้นะครับ ข้อดีของเครื่องใหญ่นะครับผม แทบบ่ได้เหยียบอะ ปล่อยคันเร่งขึ้นเลยอะ รอนะครับผม เอ่อ อีกเติมหนึ่งอะ โอ้ย รถติดบ่ตอนนั้น สระอิหยัง